หลังจากที่ใช้งานสองวันครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ก็เป็นบอยบอลครับ เด็กเก็บบอลของสามขาอะคาเดมี่ครับ ก็ขอบคุณน้องๆด้วยการ เลี้ยงหมูกระทะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปร้านเนี่ยไม่ต่ำไม่ต่ำไม่ต่ำกว่า สองพัน ครับ แต่ที่นี่เราหมดไปประมาณพันกว่าบาทนะครับ
ฮะ สุกี้ตีน้อย เพิ่มแม่เดี๋ยวหน่อย ต้มเนื้อต้มจะต้องเอาเนื้อลงไปต้ม เนื้อแบบเย็นจองไว้ครับจองไว้จองไว้ครับ ต้องต้องจองไว้ครับ วงเตาดันหัวเลย
อันนี้เด็กแมนซิตี้ครับไม่ไหวครับไม่เอา
ไอ้ว่า
บอกกันมวนๆบอกกันมวน
มีแต่ปีนี่บ่ ปิดเลย
ปาร์ตี้หมูกระทะ ความสุขเขาครับนานๆเขาได้กินทีพี่เขาไม่ใช่เด็กในเด็กน้อยในเมืองพี่เขาเป็นเด็กบ้านนอกก็จะประมาณนี้แหละฮะเอาแมนยูว่าไง
อิ่มแล้วครับไปต้มต่อดีกว่า
<laughs>